ไม่มีใครอยู่ล่ะ ทางสะดวกแล้ว มาเข้าปากฉันเลย อะไรแปลกๆนะ หิวจังเลย จะกินให้หมดเลย อ้าม เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉันกับบรอกโคลีต้องช่วยแล้วล่ะ ไปเลยนะยายนางห้ามตัวร้าย อย่ามายุ่งนะ อุ๊ยตายฝันไป บรอกโคลีตามมาไม่ได้หรอก ฮัลโหล นึกว่าจะหนีไปง่ายๆหรอจ๊ะ สควอตไปเรื่อยๆเลย ทำดีแล้วนะ อ้าว ไม่ทันมอง ทีนี้ก็ได้เวลากินหนมละ ของชอบเลย ตายแล้ว ต้องซ่อนอีกแล้ว ฉันว่าเธอมีอะไรแปลกๆไปนะ แก้มเธอยุ้ยขึ้นปะเนี่ย ฉันมโนไปเองมั้ง เร็วเข้า ทำซ้ำอีกเซตนะ เกลียดที่สุดเลยการออกกำลังกายเนี่ย ไม่ทันมองอีกแล้ว งาพิซซ่าก่อนเรา ถ้าออกกำลังกายแบบนี้สิที่เจ๋งจริงน่ะ ยกพิซซ่านี่แหละสุดยอด เร็วเข้าเกือบแล้วนะ เดี๋ยวนะ นั่นกลิ่นอะไรน่ะ เอ๊ะ ช่างมัน ไปต่อเลย โยกย้ายสายสะโพก โยกย้ายเลยแม่ ฉันจะบันทึกสถิติให้เธอเอง ได้เวลาหม่ำอีกแล้ว แค่เปิดมันให้ได้ โอ้ย กินลำบากจริงๆเลยแฮะ เยี่ยม ในที่สุด โอ้ เดี๋ยวซ่อนหลักฐานก่อน ดีมาก เริ่มพัฒนาแล้วนะ นี่ เธอทำอะไรน่ะ ไม่มี ช็อกโกแลตเต็มปากเลยอย่ะ อุ๊ย ก็มันอร่อยอ่ะ ได้ ถ้างั้นเธอต้องออกกำลังกายที่กินออกไปนะ อะไรกัน ไม่ยุติธรรมเลย ไม่อยากโดดเชือกอ่ะ เย่ มื้อเที่ยงแล้ว อู้ เค้กน่ากินจัง ต้องเอาผ้าเช็ดปากก่อน เอาล่ะ จะใส่ชีสบนขนมปังหน่อย ใช่แล้วล่ะ ต้องใส่เนื้ออีกนิด เอาเลยจ้ะหลาน แซนด์วิชเพื่อหนูโดยเฉพาะ ขอบคุณค่ะ น่ากินจัง ดีจ้ะยายดีใจที่หนูชอบนะ ตายแล้วทำอะไรนะเธอ ใครน่ะเพื่อนหนูเหรอ อ้าวสงสัยจะผีบ้านผีเรือน ตัดเค้กให้หนูดีกว่า มื้อเที่ยงอร่อยจังค่ะคุณยายปังสุดๆไปเลย อาจารย์ชิ้นบางๆสุดจะดูดี ส่วนนี้สำหรับยายที่เหลือให้หนูเล่ากันจริงเหรอขอบคุณมากค่ะต้องสุดยอดแน่ๆ โอ้เย่อร่อยมากเลย ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย หยุดกินเดี๋ยวนี้นะ ได้ยินฉันบ้างไหมเนี่ย เฮ้ นี่เธอ นี่ ฟังฉันสิ เฮ้อมาอีกละ หยุดกินเค้กก้อนนั้นเดี๋ยวนี้นะ ขอโทษค่ะยายเยนี่มาบอกว่าหนูห้ามกินเค้กอ่ะ ใครห้ามหนู นี่อย่ามายุ่งกับหลานฉันนะ เดี๋ยวจะโดน โอ้ไม่นะเพ่นก่อนดีกว่าเรา นางห้ามกลัวจนหนีเตลิดไปแล้ว โอ้ยหิวจัง ตอนนี้อยากกินเบอร์เกอร์จัง ช่องนี้มีพิซซ่าไปอีก สเต็กก็มาเวรกรรม แซนด์วิชก็น่ากินน่ะ ทีวีแกล้งกันชัดๆเลยเนี่ย อ้าวร้องไห้แล้ว เธอโอเคหรือเปล่า โอ้อย่าร้องนะ มีหน้าถึงได้อารมณ์เสีย เดี๋ยวเรามาจัดการทีวีกัน ทีวีคือศัตรูนะ ใช้นี่แล้วกันเธอจะได้ไม่ต้องดูโฆษณาโหดร้าย เอาล่ะน่าจะใช้ได้แล้ว มานี่มากับเขานะ โอ้ยต้องซ่อนขนมก่อน ใต้ผ้าห่มนี่ล่ะ เยี่ยมวางขนมเรียบร้อย ยอดเลยแค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้ว แต่มันดูบวมๆอยู่นะ อะคิดวิธีออกแล้ว ถ้าเตียงมันชัดไปใต้พรมนี่ละเนียน ลงไปเลยจ้าเจ้าพวกขนมทำเลทองสุดๆ ไม่มีใครเข้ามาดูใต้พรมหรอกเนอะ อ้าวเข้าไม่ได้ ใช่แล้วตู้เสื้อผ้าก็แล้วกัน ตู้มันไม่ได้เอาไว้ซ่อนสิงโตแบบเรื่องนาเนียอย่างเดียวนี่ เข้าไปเร็วๆสิ ไม่ นะเธอมาแล้ว มาตรวจขนมแบบปุบปับให้รับมือไม่ทันแล้วไหนดูสิเธอซ่อนอะไรไว้ไหม ช่วงนี้ทำตัวมีพิรุธแล้วนะ ไม่มีแฮะ ในกล่องล่ะ ไม่มีอีก เตียงล่ะเธอชอบซ่อนขนมในเตียงนี่ ก็ได้งั้น เดี๋ยวนะตรงนี้มันแปลกๆได้เวลาสแกนแล้วจะสแกนอะไรของเธอเนี่ย ฮะไม่อยากจะเชื่อเลย ถอยไปเลย อ้า ไม่นะ ว้าขนมฉัน เธอกล้าดียังไง ก็แค่อยากกินขนมอ่ะ โอ้ยหิวอีกแล้วอยากกินเบอร์เกอร์ชิ้นโตหรือไม่ก็แซนด์วิชหนาๆอุ๊ยนางห้ามไม่อยู่แหละ ได้เวลาเอาขนมยามฉุกเฉินออกมา ต้องเจ๋งแน่ๆเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ้าวมีแต่กระดาษห่อ ต้องมีอะไรสักอย่างให้กินสิ อ่ะนี่ล่ะ อ้าวไม่มีอะไรอีกเหมือนกัน นี่ไงเจอแล้ว อ้าวป้าจริงพลาดแฮะ ทำไมไม่มีของกินซ่อนไว้เลยฮะ ข้างหลังนี้ล่ะ อ้าไม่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  โอ้ โอ้ย ขนาดบนกับดักหนูยังไม่มีชีสเลยนะ โอ๊ยตายเจออะไรเนี่ย มานี่เลยเจ้าป๊อปคอร์นแสนอร่อย นางห้ามาแล้วซ่อนก่อน เธอมีพิรุธอีกแล้วนะ นี่คายออกมาเลย ฉันรู้ว่าเธอมีอะไรในปากเออก็ได้ทำวงแตกตลอดเลยเธออะ โอ้นะรู้สึกดีขึ้นไหมดีกับผีสิฉันหิวจะตายแล้ว ดมๆไปน่าจะช่วยนะ โอ้สนิเกอร์สุดรักสุด love ทำอะไรของเธอน่ะ อย่าให้ฉันต้องเป็นคนคอยคุมอยู่เรื่อยสิ เคยมีนางห้ามตามใจปากจับตามองตลอดไหมพิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยสิแล้วอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆพร้อมกดติดตามช่องเราด้วยนะจะได้ไม่พลาดความฮา